เห็นไหม จริงๆ
ลุงแมน ลุงแมนช่วยจัดการอีนี่หน่อยช่วยจัดการอีนี่หน่อย อีสพูอีสพูอีพูอีพูน่ะ มันบอกว่าสภาพทั้งสองตัวนี้ ดูแล้วไม่น่าจะมีการศึกษาและฐานะก็ไม่ดีมันบอก
บอกว่ามึงมีที่เยอะเท่ากูหรือเปล่าเนี่ยหมดเนี่ยที่กูเนี่ย
เอออีห่านี่
เออ
กูบอกแล้วว่ากูมีที่เป็นร้อยไร่
บอก
มึงดูลุงแมนลุงแมนเขามีเป็นพันไร่มึงเห็นไหมเนี่ย โอ้ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าประเทศไทยมันเป็นแผ่นดินทำแผ่นดินทองนะประเทศไทยผู้ใดมีที่ดินน่ะเหมือนเปรียบเสมือนมีทองคำมึงเข้าใจไหมนะที่ดินมีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกมึงรู้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่กูเนี่ยนะคะอยู่แบบนี้อยู่กระท่อมปลายนาอย่างนี้แต่พวกกูมีที่ดินเป็นร้อยๆไร่ โอ้ยรวยกว่าพ่อแม่มึงอีกรวยกว่ามึงอีก
สวัสดีคุณสายลมแห่งรักครับต้นไม้กูต้นละ4-5
เอ้ย
แสนน่ะเต็มไปหมดเนี่ย
เออ แม่ สภาพนะพวกมึงอีกสภาพ
สวัสดีครับคุณขอบคุณครับคุณสายลมแห่งรักขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ มึงเห็นไหมต่างชาติเขามาซื้อที่ดินน่ะไร่ละ100 ล้านไร่ละ100 ล้าน ไร่ละ30 ล้านไร่ละ100 ล้านมึงก็คูณไปดิกูมี100 ไร่มึงก็คูณไป100 ล้านอ่ะ โอ้ยมึงจะมาบอกว่ากูจนได้ยังไงก่อน กูก็คือกันเด้วันก่อนกูก็เพิ่งพาพวกมึงเนี่ยพาพวกมึงเนี่ยไปเบิงไปชมที่ทางกูอยู่อ่ะ
แล้วมึงรู้ไหมใต้ที่ดินน่ะ
โอ้ ย
ใต้ที่ดินแผ่นดินไทยเกือบทุกตารางนิ้วมีแร่ธาตุที่มีมูลค่า 40,000 ล้านล้านบาท ซึ่งหมายความว่าถ้ากูมีที่ดินใต้ที่ดินกูมีแร่ธาตุมูลค่าหลายล้าน มึงเข้าใจไหมทำไมต่างชาติถึงอยากได้ที่พวกมึงทำไมพวกมันถึงลุกป่ามึงรู้หรือยัง
รู้หรือยัง
มึงอยู่คอนโด
ที่มึงมาบอกว่ากูจนกูจนอ่ะมึงมีที่กี่ตารางวา
มึงอยู่คอนโดใต้คอนโดมึงก็ไม่ใช่ที่มึงมึงอยู่คอนโดมึงจะเป็นที่เจ้าของที่แค่ที่บนคอนโดมึงแค่นั้นใต้ดินมึงไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์
เออ โว้ยโว้ย มีปัญญาผ่อนได้หรือเปล่า ว่ามึงจะมีปัญญาหาเงินผ่อนหรือเปล่าก่อน นะพอมึงผ่อนไม่หมดมันก็ตกเป็นของเขาคือเก่า โว้ยโว้ยมาหาว่าฉันโจร
นี่นี่นี่ นี่ เก้าอี้ไม้
เออ
ซื้อสด
เออ
เออไม่ได้ผ่อนเหมือนพวกมึงหรอกเอก็ผ่อนเอก็ผ่อนนะ
เออมันไปแล้ววะสั้นมันไปแล้วมันหนีแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ
มันหนีแล้วเออเออมันไปแล้วเออมันคือไปวะสู แน่จริงนี่หว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วาย วายไว้ในไอ้ประเทืองดีกว่า เจอคนรวยเข้าไปเจอคนรวยเข้าไปหงายเงิบเลย
ขอบคุณมากครับ อันนี้ไม่ใช่บ้าน อันนี้ไม่ใช่บ้านอันนี้นาอันนี้คอกควายกู
เออ เออ มึงสนใจจะไปอยู่ไหมล่ะมึงสนใจไปอยู่ไหมล่ะ เออลุงแมนเขากำลังอยากได้ควายสักตัวไว้เลี้ยงอยู่
อันนี้คอกควายมึงรู้จักคอกควายบ่
เออ เออ
มึงว่ากูนั่งอยู่บ้านติ
ไปเถอะแม่ไปเถอะแม่
กูนั่งอยู่คอกควายนี่เห็นบ่นี่ไฟแดงๆนี่ไฟไต่ควายเด้อเนี่ย
เออ ไปเถอะแม่มีหลังคาพร้อมมีหลังคาพร้อม
เออ
โอ้ยบ้านบ่ต้องเศร้าเข้าบ่ต้องซื้อเลยนะมึงนะ
นี่หญ้าพร้อม
ไปอยู่คอกควายลุงแมนนะไปอยู่คอกควายลุงแมนเลย เออพอดีแหละบ้านมึงกำลังจะถูกยึดพอดีบ้านมึงกำลังจะถูกยึดพอดี เออแหละไปอยู่คอกควายลุงแมนเลยไป แต่คอกควายกูไม่ว่างคอกควายที่บ้านกูไม่ว่าง ตอนนี้มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วค่าหกตัว
อันนี้เนี่ยเพราะเรา แบบเฮ้ย ทำไมคนรวยถึงไม่ใส่ทองใช่ไหมถึงไม่ใส่ทองใส่เพชรมันอยู่กลางเดินน่ะอยู่กลางทุ่งนาฟ้าผ่าขึ้นมากูตายทำยังไงกูก็ต้องใส่สายเสี้ยงหนังอย่างนี้
เอ
เออ้
ยคนรวยเขาไม่ได้โง่ไง
เออ
อืม
เออฟ้าผ่ากูตุยอยู่กลางนาคนเดียวเลยนะแล้วกูมาใส่ทองใส่ทองเหลี่ยมๆมันเหลี่ยมแม่เวลาฟ้าเหลี่ยม เวลาฟ้าเบี่ยมมันก็จะผ่าเอานั่นมันก็ต้องใส่เป็นเสี้ยงหนัง
สวัสดีค่ะพี่ยุทธสมัยสวัสดีค่ะ ดอก
เออ
อุ้ยสูมันไปไสแล้ว มันอยู่ห้องนี้หรือมันอยู่ห้องนั้น
มาว่าพวกกูไม่มีเงินเหรอ มึงรู้ไหมเนี่ยไฮไลท์ผมกูเนี่ยกูทำทีละเส้นนะสีขาวเนี่ย กูให้ช่าง